นี่คือเสียงเครื่องจักรผลิตน้ำแข็ง หรือเครื่องทำน้ำแข็ง เปิดเครื่องตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกา จนถึงทำงานข้ามวันข้ามคืน มาจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้ จนถึงเวลานี้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที มันสองวัน สองวันกับอีกกี่ชั่วโมงมาแล้วเนี่ย สี่สิบแปดชั่วโมง บวกไปอีกกี่ชั่วโมง นับตั้งแต่สิบโมงอ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย สองวันครึ่งละ ตอนนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมงกับอีก สิบสอง ชั่วโมง บวกอีก สิบสอง ชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ หกสิบ ชั่วโมงแล้วตอนนี้ทำงาน ตอนนี้โรงน้ำแข็งทำงานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตอน สิบโมงเช้า จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที ตอนนี้เป็นทำงาน หกสิบ ชั่วโมงครึ่งแล้ว ทำงานต่อเนื่องกันโดยไม่ปิดเครื่องทำน้ำแข็ง ไม่พักเลย เป็นอะไรที่ โอ้ย คือมันเสียงมันดังอย่างเงี้ย คลื่นเสียงมันแรงเงี้ย ทุกวันเลยเนี่ย จนสมองจะฝ่อไหมเนี่ย ประสาทจะเสียไหมนี่ตอนนี้ หูอื้อ หู คือตอนนี้หูอื้อหูชาหมดแล้วเนี่ย ไม่วันไม่ไหวแล้วเนี่ย มันอะไรนักหนีนักหนานี่